เรื่องราวสุดแปลกที่เกิดขึ้นจริงในห้องผ่าตัดค่ะ เมื่ออันเรียนจบแล้วก็ทำงานที่แผนกห้องผ่าตัดเลยนะคะ ตึกที่อันทำงานเนี่ยเป็นตึกเก่ามี 4 ชั้นด้วยกัน มีชั้นใต้ดินไว้สำหรับเก็บขยะติดเชื้อ ผ้าเขียวที่ใช้แล้วหลังจากการผ่าตัดนะคะ จำได้เลยนะคะ วันนั้นเนี่ยเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดเนาะ พยาบาลขึ้นทำงานนะคะ 4 คน มีพี่ PN อีก 1 คน แล้วป้าแม่บ้านอีก 1 คนนะคะ วันนั้นเนี่ยน่าจะหลังจากผ่าตัดไส้ติ่งนะคะ อันก็นำเครื่องมือนำผ้าเขียวที่ใช้แล้วนะคะ เข็นออกไปข้างนอกห้องผ่าตัด เป็นโซนนั้นเป็นโซนสกปรกไว้สำหรับแยกผ้าเขียวแยกขยะติดเชื้อขยะรีไซเคิลอะไรต่างๆ ไว้เตรียมส่งลงไปข้างล่างชั้นใต้ดินนะคะ แล้วอยู่ดีๆนะคะ อันก็เห็นอะไรดำๆว่ะหันไป ก็เจอสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะอยู่หน้าลิฟต์แล้วก็ทำให้อันนี่กรี๊ดแตกเลยนะคะกรี๊ดแบบลั่นบ้านเลย คือไม่เคยกรี๊ดอะไรอย่างนี้มาก่อนนะคะ อยากรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร ติดตามคลิป2นะคะ คือสิ่งที่อันเจอก็คืองูเหลือมขนาดตัวเท่าแข้งเนี่ยค่ะทุกคน คือหลังจากที่อันกรี๊ดนะคะ พี่พยาบาล พี่ PN แล้วก็ป้าแม่บ้านก็วิ่งมานะคะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอันก็ชี้งูงูงูอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบพี่อินชาก็บอกเฮ้ยมันขึ้นมาได้ยังไง ตัวใหญ่มากเลยทำยังไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ป้าแม่บ้านก็น่าจะขึ้นมาจากลิฟต์ที่ส่งของอะค่ะ แน่เลยเพราะว่าเหมือนมีเจ้าหน้าที่เคยเจอที่ข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพี่อินชาก็โทรตามเจ้าหน้าที่เพื่อจะมาจับตัวน้อง แล้วก็สั่งทุกคนที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าล้อมไว้ก่อนนะอย่าให้มันเลื้อยไปไหนนะ ถ้ามันเลื้อยเข้าห้องผ่าตัดหรือตรงนั้นเนี่ยมันมีขยะมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นมันจะจับน้องยากนะคะ ก็ อันแล้วก็แบบพี่พยาบาลพี่ PN นะคะก็ถือไม้ม็อบไว้อย่างเงี้ยค่ะล้อมน้องไว้อะกลัวก็กลัวนะคะแบบแต่จะทำไงได้ถ้ามันเลื้อยไปทางอื่นอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะว่าน้องจะไปขดอยู่ตรงไหน15 นาทีพี่เจ้าหน้าที่ก็มานะคะ <laughs> ถ้าทุกคนเห็นว่าเรื่องนี้แปลกนะคะ ฝากกดไลค์อันด้วยค่ะ